สวัสดีค่ะ ครูเอเสาวนีสนใจนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่จบการเรียนรู้ในชั่วโมงที่หนึ่งไปแล้ว สนุกไหมคะ ค่ะ และเช่นเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ ในวิชาวิทยาศาสตร์ของเรานั้น เป็นธรรมเนียมค่ะ เราจะต้องมีกิจกรรม ขยับตัว ขยับรู้กันก่อน พร้อมไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมเบนเบรกของครูก็ยังคงเป็นกิจกรรมเบนเบรกเหมือนเดิม เพียงแต่เราจะมีการเพิ่มความเร็วความไวมากยิ่งขึ้น นักเรียนคนไหนที่ได้นำไปฝึก เดี๋ยววันนี้ เราจะมาทำพร้อมกันเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ฝึกก็ค่อยๆฝึกตามไปนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปทำกิจกรรมเบนเบรกพร้อมกันค่ะ มือ มือ มือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือ มือ มือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไป ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ มือ มือ มือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือ มือ มือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไป ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ เป็นยังไงบ้างคะ ทำทันหรือเปล่าเอ่ย อย่างที่คุณครูได้บอก กิจกรรมเบนเบรกขยับตัว ขยับรู้ ยิ่งเราฝึกมากขึ้นเท่าไหร่ นักเรียนจะมีความชำนาญมากขึ้นเท่านั้น และกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่กระตุ้น ความสนใจกระตุ้นการเรียนรู้ทำให้เรามีการตื่นตัว และอยากที่จะเรียนรู้มากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นนำไปฝึกนะคะ แล้วเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปเราก็จะมีกิจกรรมเบนเบรกต่างๆ มาให้นักเรียนได้ฝึกเช่นกันค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็เข้าสู่ชั่วโมงที่สองของเราแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างกับเนื้อหาในชั่วโมงที่หนึ่ง ถ้ามีเรื่องไหนหรือตรงจุดไหน นักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอใหม่ได้นะคะ ค่ะ แล้ววันนี้เราจะเข้าสู่การเรียนรู้ครั้งที่สองของเรา พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนและมีความสุขกับการเรียนรู้นะคะ
สำหรับวันนี้เราก็ยังคงอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องอาหารและระบบย่อยอาหารเหมือนเดิมนะคะ เรื่องที่เราจะทำการเรียนรู้กันในวันนี้คือเรื่องประโยชน์ของสารอาหารค่ะ เรามาเรียนรู้ในกลุ่มของสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตก่อนเลยนะคะ ซึ่งกลุ่มของสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเป็นกลุ่มของสารอาหารที่ให้พลังงานจากที่เราได้เรียนรู้เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะสำหรับประโยชน์ของสารอาหารกลุ่มนี้ อันแรกเลยก็คือให้พลังงานแก่ร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆ อันที่สองให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนั่นเองค่ะ กลุ่มของสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ จะเป็นกลุ่มที่ให้พลังงาน เพื่อที่เราสามารถที่จะขยับเคลื่อนไหวในการทำกิจกรรมต่างๆได้นั่นเองค่ะ ประเภทที่สอง สารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ มาดูประโยชน์กันบ้างค่ะ ประการที่หนึ่ง สร้างเซลล์กล้ามเนื้อและเยื่อกระดูก ประการที่สอง ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อย่างเช่น นักเรียนได้รับอุบัติเหตุนะคะ เนื้อมีการยุบมีการหายไป หากนักเรียนได้รับประทานอาหารประเภทโปรตีน ก็จะทำให้อาหารสารอาหารประเภทนี้ไปซ่อมแซมและทำให้เนื้อของเรากลับมาเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ และประการที่สาม ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิต้านทานพูดง่ายๆก็คือเป็นการต่อต้านเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเราทำให้เราไม่เจ็บไม่ป่วยนั่นเองค่ะ และกลุ่มต่อมาสารอาหารประเภทวิตามินนะคะ ก็คืออยู่ในกลุ่มของไม่ให้พลังงานเช่นเดียวกัน เรามาดูประโยชน์กันเลยนะคะ ประโยชน์ของวิตามินประการแรกควบคุมการทำงานของร่างกายให้ปกติ ประการที่สองช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆ และประการที่สามช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและมีสุขภาพที่ดีค่ะ ดังนั้นถ้าใครต้องการที่จะมีภูมิต้านทานที่ดี สุขภาพแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา จะต้องรับประทานอาหารกลุ่มที่ให้สารอาหารประเภทวิตามินเยอะๆนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของวิตามินกันต่อเลยค่ะนักเรียน กลุ่มแรกคือวิตามินที่ละลายในน้ำตัวที่หนึ่ง วิตามิน บี หนึ่ง จะพบได้ในผักสีเขียวในปลาในถั่ว วิตามิน บี หนึ่ง ช่วยป้องกันโรคเหน็บชา ช่วยทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ วิตามิน บี สอง พบได้ที่ผักสีเขียวที่ไข่ถั่วเป็นต้น ช่วยป้องกันโรคปากนกกระจอก ช่วยป้องกันการอักเสบที่ตาและที่ปาก ดังนั้นถ้าใครริมฝีปากแห้ง ลิ้นแตกตามัว แสดงว่ามีโอกาสที่จะขาดวิตามิน บี สอง ได้นะคะ วิตามินซีเราจะพบที่ผลไม้รสเปรี้ยวที่ผักชนิดต่างๆ วิตามินซีจะช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน และที่สำคัญทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีด้วย สังเกตตัวเองนะคะนักเรียน มีใครบ้างตื่นเช้ามาแปรงฟัน เอ๊ะ ทำไมมีเลือดออกที่ฟัน ทำไมเหงือกบวม แสดงว่านักเรียนมีโอกาสที่จะขาดวิตามินซีนะคะ ต้องดูแลสุขภาพตัวเองดีๆค่ะ กลุ่มต่อมาวิตามินที่ละลายในไขมัน ใครพอจำได้ไหมคะ คุณครูมีเกริ่นไปบ้างแล้วว่า มีวิตามินอยู่สี่ชนิดที่ละลายในไขมัน ถ้าใครจำได้ส่งคำตอบมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เรามาดูตัวที่หนึ่งกันเลยค่ะ วิตามิน A วิตามิน A จะพบได้ในผักผลไม้นะคะ ทั้งสีเขียว หรือผักที่มีสีสันสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นแครอทนะคะ มะเขือเทศ มะละกอสุก พริกหวานต่างๆ วิตามิน A จะช่วยบำรุงสายตาและบำรุงผิวพรรณค่ะ ตัวต่อมาวิตามิน ดี จะพบได้ในปลาตัวเล็กๆ ในกุ้งตัวเล็กๆ ในเนยนะคะ รวมถึงในตับต่างๆด้วย วิตามินดีจะช่วยป้องกันเรื่องของกระดูกและฟันนะคะ ทำให้ไม่เป็นโรคกระดูกอ่อนกระดูกเปราะนั่นเองที่สำคัญ ถ้าเด็กๆคนไหนขาดวิตามินดี มีโอกาสที่จะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตช้าได้ด้วยนะคะ และต่อมาวิตามิน อี ค่ะ วิตามิน อี จะพบที่เนื้อสัตว์ที่ผักที่ผลไม้นะคะ วิตามิน อี ช่วยควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์ พูดกันง่ายๆค่ะนักเรียน ถ้าใครขาดวิตามิน อี มีโอกาสที่จะเป็นหมัน มีบุตรได้ยากนั่นเองค่ะ และตัวสุดท้ายคือวิตามิน เค วิตามิน เค จะพบได้ที่ผักต่างๆ ที่เนื้อสัตว์ที่ไขมันต่างๆนะคะ วิตามิน เค จะช่วยทำให้เลือดแข็งตัว พูดง่ายๆ ช่วยในการห้ามเลือดนั่นเองค่ะ สังเกตตัวเองนะคะ ใครเวลาที่มีแผลเลือดไหลแล้วเลือดหยุดช้า แสดงว่าเลือดของเราแข็งตัวได้อย่างช้า มีโอกาสที่จะขาดวิตามิน เค ได้ง่ายนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ วิตามินทั้งเจ็ดชนิด ล้วนแต่มีความสำคัญทุกๆตัวเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องดูแลสุขภาพดีๆ อย่าให้เราขาดสารอาหาร โดยเฉพาะในกลุ่มของวิตามินนะคะนักเรียน กลุ่มต่อมาสารอาหารประเภทเกลือแร่หรือแร่ธาตุนะคะ ก็ยังคงอยู่ในกลุ่มของไม่ให้พลังงาน แล้วประโยชน์ล่ะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ ประการแรกควบคุมการทำงานของร่างกายให้ปกติ ประการที่สองช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย และประการที่สามช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตมีสุขภาพที่ดี การชะลอความเสื่อมของร่างกายตัวอย่างชัดๆเลย จะทำให้ผิวเราไม่เหี่ยวไม่ย่นนั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเกลือแร่นะคะ หรือแร่ธาตุที่มีความจำเป็นและเราค่อนข้างจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ ตัวแรกคือ แร่แคลเซียมนะคะ จะพบได้ในผักใบเขียวนะคะ ปลากุ้งตัวเล็กๆที่สามารถรับประทานได้ทั้งตัว ก็จะเป็นแหล่งของแคลเซียมชั้นยอดเลย หรือได้จากการดื่มนมนะคะ แล้วแคลเซียมมีประโยชน์อะไรบ้าง ประการแรกค่ะ เสริมสร้างกระดูกและทำให้ฟันเราแข็งแรง ช่วยช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อและประสาทแล้วถ้าขาดแคลเซียมล่ะ แน่นอนจะเป็นโรคกระดูกอ่อน กระดูกเปราะง่าย หักง่าย และฟันผุนั่นเอง ตัวต่อมา ฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสก็จะพบได้ในผักทั่วๆไป ในเนื้อสัตว์ ในนม แล้วประโยชน์ของเจ้าฟอสฟอรัสล่ะคะ เจ้าฟอสฟอรัสนะคะ จะทำงานร่วมกับแร่ธาตุแคลเซียมในการสร้างกระดูกและฟันถ้าขาดแน่นอนก็จะมีผลต่อกระดูกหักง่าย เปราะง่าย ฟันผุง่าย และธาตุตัวสุดท้ายคือธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กจะพบได้ในผักใบเขียว ในตับ ในไข่ ไข่แดงนะคะ ประโยชน์ของธาตุเหล็กจะเป็นองค์ประกอบสำคัญของสารเฮโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง แล้วถ้าขาดธาตุเหล็กล่ะคะจะทำให้เราเป็นโรคโลหิตจาง อ่อนเพลียง่าย และเหนื่อยง่ายนั่นเองค่ะ ยังไม่หมดนะคะเด็กๆ มาดูแร่ธาตุตัวที่สี่ต่อกันเลย ก็คือแร่ไอโอดีน ไอโอดีนส่วนมากจะพบได้ในอาหารกลุ่มของอาหารทะเลนะคะ ในเกลือ ในน้ำปลาเป็นต้นนะคะ แล้วประโยชน์ของไอโอดีนล่ะมีอะไรบ้าง ประโยชน์ของไอโอดีนจะควบคุมการเผาผลาญอาหารให้เกิดพลังงาน แต่ถ้าเราขาดแร่ไอโอดีนจะทำให้เป็นโรคคอพอก โรคคอพอกคืออาการที่ นักเรียนอาจจะเคยสังเกตเห็นนะคะ ตรงคอเราจะโตๆขึ้นมาเหมือนกับมีอะไรไป พอกไว้ที่คอของเรานะคะ นั่นคืออาการของโรคคอพอก เพราะขาดแร่ไอโอดีนค่ะ ตัวต่อมาโซเดียม โซเดียมก็จะพบได้ในเกลือ ในน้ำปลานะคะ ประโยชน์ก็จะควบคุมสมดุลของน้ำทั้งภายในและภายนอกของเซลล์ แล้วถ้าเราขาดล่ะ ก็จะทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ความดันโลหิตต่ำ ที่สำคัญเป็นตะคริวได้ง่ายด้วย และแร่ธาตุตัวสุดท้ายก็คือฟลูออไรด์ ฟลูออไรด์จะพบได้ทั้งในผักผลไม้ เนื้อสัตว์ต่างๆมากมายเลยนะคะ แล้วประโยชน์ของฟลูออไรด์ล่ะมีอะไรบ้าง ประโยชน์ของฟลูออไรด์เป็นสารเคลือบฟันป้องกันฟันผุแน่นอน ถ้านักเรียนขาดธาตุนี้ก็จะทำให้เกิดอาการฟันผุได้ง่ายนั่นเองค่ะ และนี่คือแร่ธาตุหรือเกลือแร่ที่นักเรียนควรรู้จัก หก ชนิด กลับไปทบทวนและท่องจำบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้ขึ้นใจแล้วเราจะไม่ขาดแร่ธาตุหรือเกลือแร่ทั้ง หก ชนิดนี้ค่ะ และสารอาหารประเภทสุดท้ายก็คือสารอาหารประเภทน้ำนะคะ อยู่ในกลุ่มของไม่ให้พลังงาน เอ๊ะว่าแต่น้ำมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ประโยชน์ของน้ำประการที่หนึ่งแน่นอนค่ะ ช่วยในการขับถ่ายของเสียนะคะ ประการที่สองเป็นส่วนประกอบของอวัยวะและส่วนต่างๆของร่างกาย และประการที่สามช่วยลำเลียงสารในร่างกาย ควบคุมอุณหภูมิร่างกายให้คงที่ นะคะ นี่คือประโยชน์ของสารอาหารประเภทน้ำ สังเกตถ้าใครที่ดื่มน้ำน้อยๆนะคะ ริมฝีปากจะแห้งนะคะ ผิวหนังจะแห้ง ที่สำคัญเวลาขับถ่ายจะขับถ่ายออกมาได้ยากมากๆนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องเลือกรับประทานอาหารให้ครบทุกหมู่ ให้ได้สารอาหารทั้งหกประเภทด้วยนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของสารอาหารแต่ละประเภทอย่างละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันสรุปอีกครั้งค่ะ ซึ่งคุณครูได้จัดทำเป็นตารางนะคะ ประโยชน์ของสารอาหาร และก็ประเภทของสารอาหารเพื่อให้นักเรียนดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ประโยชน์ข้อแรกสารอาหารประโยชน์ที่ได้ในเรื่องของการให้พลังงานเราจะพบได้ที่สารอาหารประเภทโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันค่ะ ข้อที่สอง ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต สังเกตเราจะพบได้ในทุกประเภทสารอาหารเลย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เราจะพบได้ที่สารอาหารประเภทโปรตีน และช่วยให้ร่างกายแข็งแรงไม่มีโรค จะพบได้ในสารอาหารทุกประเภทเลย ดังนั้นเราจะต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ และต้องให้ครบทั้งสารอาหารทั้งหกประเภท และที่สำคัญต้องเลือกรับประทานอาหารให้หลากหลายไม่จำเจ เพื่อที่เราจะได้สารอาหารและประโยชน์จากอาหารให้ครบถ้วนมากที่สุดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ทุกคนเรียนรู้เนื้อหาสาระดีๆจบลงไปที่เรียบร้อยแล้ว นักเรียนทุกคนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายให้ด้วยนะคะ การทำแบบฝึกหัดจะเป็นการทบทวนตัวเองอีกหนึ่งครั้งค่ะว่านักเรียนเข้าใจเนื้อหามากน้อยเพียงใด ดังนั้นขอให้ทุกคนตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้เต็มที่นะคะ สู้ๆค่ะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปความรู้ดีๆในวันนี้ก็หมดเวลาลงอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนหมั่นทบทวนความรู้ตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่เราจะได้มีความรู้ที่คงทนนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้ารอลุ้นกันนะคะว่าคุณครูจะนำสาระดีๆเรื่องอะไรมาให้เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะนักเรียนทุกคน